9 ขั้นตอนการปิดการขาย มีดังนี้ 1. ตั้งกรอบไว้ วางบทบาทของคุณว่าเป็นที่ปรึกษามาแนะนำ เพราะว่าถ้ามาเพื่อขายคนจะหนี ให้ความรู้ โชว์ความรู้ว่าคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญ สิ่งที่จะทำให้ลูกค้าเห็นว่าคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญคือ ยูนิฟอร์ม สิ่งที่คุณพูด สิ่งที่คนอื่นพูดถึงคุณ 2.1 ยูนิฟอร์ม เครื่องแบบหรือเครื่องแต่งตัวของคุณ ในการทำงานออฟไลน์ โปรดแต่งตัวให้สุภาพถูกกาลเทศะ ในการทำงานออนไลน์ หมายถึงรูปโปรไฟล์ของท่านในโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆ นี่คือ First Impression ความประทับใจแรกพบ 2.2 สิ่งที่คุณพูด นี่คือ Second Impression คุณต้องพูดแบบผู้เชี่ยวชาญ คือถามด้วยคำถามปลายปิด เพราะจะแสดงความเป็นผู้เชี่ยวชาญได้ดีกว่า คุณไม่ได้เขียนโพสต์ขายใช่ไหมครับ เพราะที่จริงแล้วคุณเขียนโพสต์เพื่อนำคนมาสู่กระบวนการขาย ลุงเล็ก 2.3 สิ่งที่คนอื่นพูดถึงคุณ นี่คือการยกย่องหรือ Tee up ตัวอย่างเช่น ผมเป็น AI ครับ ขอแนะนำลุงเล็กซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในการเขียนโพสต์นำคนมาสู่กระบวนการขาย ทำให้ไม่ต้องเสียค่าโฆษณา สอบถามลุงเล็กเกี่ยวกับโพสต์ที่ดึงดูดคนได้ครับ 3. กูเปิดใจ การเปิดใจคุณต้องทำให้ลูกค้าเห็นว่าไม่ได้มาขาย แต่มาให้คำแนะนำ ไม่ซื้อไม่เป็นไรครับ ประโยคนี้มีสีอะไรครับ สีทอง เพราะมันเป็นประโยคทองครับ 4. อะไรที่ต้องการ นี่คือการขุดคุ้ย เจาะลึกลงไปว่าสิ่งที่เขาต้องการคืออะไร เพื่อที่จะได้รู้ประสบการณ์เดิมของลูกค้า โดยเราถามว่าใช้สินค้าอะไร ใช้แบรนด์อะไร ใช้วิธีการไหนในการแก้ปัญหา 4.1 ใช้สินค้าอะไร ถ้าเขาไม่เคยใช้สินค้า คือเขาไม่ตระหนักถึงปัญหา ถ้าเขาใช้สินค้าก็ถามต่อว่า 4.2 ใช้แบรนด์อะไร ถ้าเขาบอกแบรนด์มาก็แสดงว่าเขาเห็นประโยชน์ของสินค้าตัวนี้แล้ว ถามต่อว่าเขาชอบหรือไม่ชอบแบรนด์นั้น ถ้าเขาชอบก็อวยตามทุกอย่าง แล้วเป็นผู้ช่วยของเขา ถ้าเขาไม่ชอบ ถามต่อว่าไม่ชอบตรงไหน 4.3 ใช้วิธีการไหนในการแก้ปัญหา บางคนต้องการควบคุมไขมัน แต่ไม่ได้เลือกทานอาหารเสริม แต่ใช้การออกกำลังกายแทนเป็นต้น คำถามต่างๆที่กล่าวมา ถามเพื่อ นำไปสู่เกณฑ์การตัดสินใจต่อไป 5. หารตั้งเกณฑ์ เกณฑ์การตัดสินใจ ถามต่อว่าลูกค้าอยากได้ของใหม่ไหม ถ้าอยากได้แบบไหน นี่คือเกณฑ์การตัดสินใจ ต้องรู้ว่าลูกค้าใช้เกณฑ์การตัดสินใจอะไรบ้าง เราอาจนำเสนอสินค้า แต่บางครั้งลูกค้าไม่ได้เห็นว่า ดีแบบนั้น การขยับเกณฑ์การตัดสินใจ ชี้ให้ลูกค้าเห็นจุดเด่นของสินค้า ซื้อหรือไม่ซื้อไม่เป็นไร มาแนะนำเฉยๆ 6. เพนที่แพง ต้นทุนของปัญหา ถ้ายังปล่อยให้ปัญหายังคงอยู่ต่อไป ลูกค้าจะสูญเสียไปอีกเท่าไหร่ ทั้งในแง่ของเงินและความรู้สึก 7. แสดงจุดคุ้มทุน คุณค่าที่ลูกค้าได้รับเมื่อซื้อสินค้าหรือบริการจากเรา ต้องคุ้มค่าในด้าน เงินและความรู้สึก และเป็นไปตามเกณฑ์การตัดสินใจ 8. ลุ้นความคิดเป็นการตอบข้อโต้แย้ง ภายหลังการนำเสนอเมื่อลูกค้าตอบว่า ขอคิดดูก่อน ขอถามแฟนก่อน ไม่มีตังค์ แพงจัง ข้อโต้แย้งทุกข้อเกิดจากเขาไม่อยากได้ ทั้งหมดเป็นเรื่องหลอก ถ้าเขาอยากได้อะไร เขาจะหาวิธีให้ได้มันมา ราคาเป็นแค่เกมจิตใจ ในภาพนี้เป็นความต้องการซื้อของลูกค้า ไม่อยากซื้อคือ 0 ต้องการซื้อทันทีคือ 10 ดังนั้นเราต้องให้ข้อมูลลูกค้ามากขึ้น เพื่อเพิ่มความต้องการซื้อ 9 ปิดการขาย ต้องคำนึงถึงสิ่งเหล่านี้ มองในมุมมองของลูกค้า ทำเสมือนว่าลูกค้าซื้อแล้ว เช่น ขอที่อยู่จัดส่งสินค้าและเบอร์โทรครับ จะเริ่มจากแพ็กเกจบรอนซ์ Silver หรือ Director ดีครับ ขอสำเนาบัตรประชาชนและสำเนาบัญชีธนาคารหน้าแรกด้วยครับ คุณพี่ทราบโปรโมชั่นในเดือนนี้หรือยังครับ การเร่งกระบวนการตัดสินใจ ปัจจัยภายในคือ 1. สร้างความต้องการ ปัจจัยภายนอกคือ 2. โปรโมชั่น แต่ก่อนที่จะไปถึงการบอกโปรโมชั่น ปัจจัยกึ่งกลางคือ ต้องทำให้ราคาเต็มดูคุ้ม ดังนั้นโปรโมชั่นคือตัวเร่งกระบวนการตัดสินใจ สิ่งที่ผิดพลาด โปรโมชั่นนี้คุ้มค่ามากค่ะ จากแพ็กเกจ Silver อัปเกรดเป็นแพ็กเกจ Gold แต่จงทำราคาแรกให้คุ้ม ใช้ข้อ 6 และข้อ 7 การพิจารณาข้อ 6 และข้อ 7 ร่วมกัน วันนี้คุณอยู่บ้านใช่ไหมครับ เพราะเหตุการณ์ของไวรัสทำให้คุณอาจขาดรายได้ กระเป๋าแฟบ จิตใจห่อเหี่ยว คุณจะปล่อยให้ความสูญเสียเข้ามาครอบครองชีวิตของคุณต่อไปหรือ สลัดมันออกไปด้วยธุรกิจออนไลน์ของคุณ ถ้ามีธุรกิจออนไลน์ของคุณที่ลงทุนน้อย ไม่ต้องเดินทางออกจากบ้าน ไม่เสียค่าใช้จ่ายในการเดินทาง มีการสอนออนไลน์ เรียนอย่างสบายใจจากที่บ้าน สินค้าทำให้สุขภาพดี รักษายอดต่ำ โตข้างเดียวได้ตังค์ เท่านี้ก็คุ้มแล้วสำหรับการเริ่มต้นเพียง 390 บาท โดยที่ยังไม่ต้องกล่าวถึงโปรโมชั่นลึกลับ คุณจะเริ่มต้นเลยไหมครับ นี่คือ 9 ขั้นตอนการปิดการขาย ตั้งกรอบไว้ให้ความรู้ ปูเปิดใจอะไรที่ต้องการ ฐานตั้งเกณฑ์ เพนที่แพง แสดงจุดคุ้มทุน ลุ้นความคิด ปิดการขาย ดูตัวอย่างการโพสต์ที่ข้างใต้วิดีโอนี้เลยครับ